สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะอ่า เด็กๆคะเด็กๆคนไหนที่มาเรียนที่โรงเรียนบ้างคะ อ่ามาได้มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนใช่ไหมคะอ่าคนที่ไม่ได้มาโรงเรียนไม่เป็นไรนะคะเด็กๆคะเด็กๆก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านได้นะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะเชอโบก็มาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยเช่นเคยเลยค่ะเด็กๆคะอ่าเด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้เชอโบจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยถ้าอยากรู้แล้วเรามาทำกิจกรรม บี บี แอล พร้อมกันนะคะง่ายมากเลยค่ะกิจกรรม บี บี แอล วันนี้นะคะเชอโบจะให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะอ่าอีกข้างนึงกำอีกข้างนึงแบสลับกันไปแบบนี้ค่ะเด็กๆคะทำได้หรือเปล่าเอ่ยอ่ะเด็กๆลองทำกำแบ กำแบอ่าทำได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวเรามาท่องอักษรสูงพร้อมกันนะคะเด็กๆคะอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวฉันกลัวจำไม่ได้จดจำไว้ด้วยเพลงที่ครูสอนขอไข่ขอขวดชอชิงทอทุงทอทานพอพึ่งฟ้าซอสลาซอฤษีซอเสือและหอหีบอ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆสามารถรีวิดีโอกลับมาดูได้นะคะฝึกท่องบ่อยๆนะคะเด็กๆคะอ่าต่อไปนะคะเชอโบก็มีเพลงเกี่ยวกับอักษรสูงมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ let's go
อักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว ขอไข่อยู่ในครัว ขอขวดสดใส ทอถุงหอหีบใส่ผ้าไว้ พอพึ่งบินไปชอชิงไว้ตีรัว ทอฐานสอฤาษีสอศาลา สอเสืออยู่ในป่า ฟอฟ้ากั้นรั้ว อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว จำไว้ทุกตัวติดต่อกันมา จำไว้ทุกตัวติดต่อกันมา อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว ขอไข่อยู่ในครัว ขอขวดสดใส ทอถุงหอหีบใส่ผ้าไว้ พอพึ่งบินไปชอชิงไว้ตีรัว ทอฐานสอฤาษีสอศาลา สอเสืออยู่ในป่า ฟอฟ้ากั้นรั้ว อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว จำไว้ทุกตัวติดต่อกันมา จำไว้ทุกตัวติดต่อกันมา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ Teacher โบนำเพลงอะไรมาฝากเด็กๆคะ อ่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอักษรสูงนั่นเองค่ะเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าอักษรสูงของเรามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยมีกี่ตัวคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะเพราะว่าอักษรสูงของเรามีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนั่นเองค่ะอ่าวันนี้นะคะเชอโบก็จะมาพาเด็กๆนะคะอ่านอักษรสูงสิบเอ็ดตัวพร้อมกับสระอีกสิบสองตัวนั่นเองค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามารู้จักอักษรสูงทั้งสิบเอ็ดตัวกันก่อนนะคะมาดูตัวแรกเลยค่ะเด็กๆพูดตาม Teacher โบนะคะ ขอไข่พูดตามค่ะขอไข่ขอ ตัวต่อไปค่ะ ขอขวดขอ เก่งมากเลยค่ะออกเสียงตามค่ะขอขวดขอ ตัวต่อไปค่ะฉอชิงฉอ อีกรอบนะคะฉอชิงฉออ่าตัวต่อไปค่ะตัวอะไรเอ่ยใครจำได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ very good ถอถุงถอ อ่านตามเชอโบอีกหนึ่งรอบค่ะถอถุงถอ อ่าดูตัวต่อไปนะคะตัวอะไรคะตัวลักษณะเป็นแบบนี้เรียกว่าตัวอะไรเอ่ยอักษรอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะนั่นก็คือถอฐานถอ very good ค่ะอ่านตามเชอโบอีกหนึ่งรอบค่ะถอฐานถอ มาดูตัวต่อไปนะคะเด็กๆคะอันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยผอพึ่งผอ one more time ค่ะผอพึ่งผอ ดูตัวต่อไปนะคะฝอฝาฝอ ตัวอะไรคะฝอฝาฝอ ตัวต่อไปค่ะ สอสราสอ one more time ค่ะสอสราสอ อ่าตัวนี้นะคะเรียกว่าตัวอะไรคะเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยจำได้ไหมคะ สอฤษีสอ อีกรอบค่ะสอฤษีสอ ตัวต่อไปนะคะ สอเสือสอ ออกเสียงดังๆนะคะสอเสือสอ อ่าตัวสุดท้ายค่ะคือตัวอะไรคะ หอหีบหอเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ เด็กๆรู้จักอักษรสูงทั้งสิบเอ็ดตัวไปแล้วนะคะต่อไปนะคะมาทบทวนสระอีกสิบสองตัวพร้อมกันเลยค่ะเพราะว่าสระทั้งสิบสองตัวนี้เด็กๆเคยเรียนมาแล้วนะคะไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะเรามาทบทวนสระกันอีกรอบค่ะอ่าสระตัวแรกเลยอ่านตามเชโบนะคะ สระอา one more time ค่ะสระอาออกเสียงอาเก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปนะคะสระอี สระอี ออกเสียง อี ตัวต่อไปค่ะเด็กๆคะสระอือ อีกรอบค่ะ สระอือ ออกเสียง อือ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆคะ สระอู สระอะไรคะ สระอู ออกเสียง อู อ่ามาดูตัวต่อไปค่ะ เด็กๆคะอันนี้นะคะ มีหนึ่งขาค่ะ เขาเรียกว่าสระอะไรคะ สระเอ สระเอ สระเอออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงเอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ สระแอ อีกรอบค่ะ สระแอ ออกเสียงแอ อุ๊ย very good ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวสูงสูงค่ะเด็กๆคะเรียกว่าสระอะไรเอ่ย สระโอ เก่งมากเลยค่ะ สระโอ ออกเสียงโอ ตัวต่อไปค่ะ อุ๊ย ตัวนี้นะคะ ตัวงองอค่ะเด็กๆคะ เรียกว่าสระอะไรคะอ่าสระอ ออกเสียงออ่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เด็กๆคะยังมีอีกสี่ตัวค่ะ นั่นคือสระอะไรคะ อ่าสระไอไม้ม้วน อีกรอบค่ะ สระไอไม้ม้วน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระไอไม้ม้วนออกเสียงว่ายังไงเอ่ยอ่าสระไอไม้ม้วนออกเสียงว่าไอนั่นเองค่ะเด็กๆคะอ่าแล้วยังมีอีกตัวนะคะ ออกเสียงคล้ายกันเลยค่ะ ออกเสียงไอเหมือนกันเลยอ่าสระอะไรเอ่ย สระไอไม้มาลัยเก่งมากค่ะ สระไอไม้มาลัยอ่ามาดูสระต่อไปค่ะ คือสระสระเอา อีกรอบนะคะ สระเอาสระเอานะคะเด็กๆจำไว้นะคะว่ามีสองสระรวมกันนั่นคือสระเอแล้วก็สระอาอ่านตามเชอโบนะคะ A R เอา อีกรอบค่ะ A R เอาสระเอาออกเสียงว่าเอานั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือสระอำนั่นเองค่ะ เด็กๆคะสระอำนะคะ คล้ายๆสระอาเลยค่ะเด็กๆคะแต่มีวงกลมอยู่ข้างบนนะคะ เขาเรียกว่าสระอำนั่นเองค่ะเด็กๆคะอ่านตามเชโบนะคะสระอำออกเสียงว่าอำนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆก็รู้จักอักษรสูงทั้ง สิบเอ็ด ตัว แล้วก็สระอีก สิบสอง ตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะอ่าถ้าจำได้ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านในหนังสือดารุณบทที่ เจ็ด พร้อมกันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือดารุณเล่มสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมขึ้นมาหรือยังคะ ก็เปิดไปบทที่ เจ็ด ค่ะเด็กๆคะเจอบทที่ เจ็ด หรือยังเอ่ย เด็กคะเปิดมาบทที่ เจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะอ่านตาม Teacher โบเลยค่ะ บอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ เลขเจ็ดไทย บทที่เจ็ด อ่า ต่อไปค่ะ มาอ่านตรงตัวหนังสือตรงนี้เลยนะคะ อักษรสูง สิบเอ็ด ตัว ผสมกับสระ สิบสอง ตัว ที่ได้เรียนมาแล้ว อ่า เรามารู้จักอักษรสูงทั้ง สิบเอ็ด ตัวกันนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ เอานิ้วชี้ที่ขอไข่เลยค่ะ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ ฉอชิงฉอ ถอถุงถอ ถอฐานถอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ สอสราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ เด็กๆคะ วันนี้นะคะ เชอร์โบจะมาสอนเด็กๆอ่านตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะคะ ตอนที่สามกับตอนที่สี่ เด็กๆไปอ่านกับ Teacher โอนะคะ เรามาอ่านบรรทัดแรกกันเลยค่ะ ไม้มาลัยขอไข่ มันมาทำค่ะ ไม้มาลัยขอไข่ หออูหู ตัวถัดไปค่ะ สออีสี เด็กชี้ตามเลยนะคะ เลื่อนมือตาม Teacher โบเลยค่ะ ไม้มาลัยฝอไฝ หออาหา เอสออาเสา ผออีผี ขออาขา ถออูถู ไม้ม้วนสอใส เอผออาเผา อีกรอบค่ะ เอผออาเผา ไม้มาลัยหอไห ไม้มาลัยหอไห ฝออีฝี ฝออาฝา แอหอแห โอถอโถ หออหอ เอถออาเถา เอขออาเขา ไม้มาลัยถอไถ อ่า มาดูช่วงที่สองค่ะ เด็กๆคะ อ่านพร้อมกันนะคะ ขออขอ ดออูดู ขอดู ฝออาฝา โอถอโถ ฝาโถ ดออูดู เอขออาเขา ดูเขา อีกรอบนะคะ เด็กๆคะ ดออูดู เอขออาเขา ดูเขา หออูหู ไม้มาลัยหอไห หูไห ขออาขา เอกอเก ขาเก สออีสี ดออำดำ สีดำ เอผออาเผา ผออีผี เผาผี เอกออาเกาหออูหู เกาหู ถออืออถือ ขออขอ ถือขอ เอผออาเผา ปออาปาไม่เอกป่า เผาป่า เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า ขออาขา เจ้าขา แอกอแกไม่โทแก้ ไม้มาลัยขอไข แก้ไข อ่าเด็กๆอ่านตาม Teacher โบทันไหมคะ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆค่อยไปรีอ่านได้นะคะ เด็กๆคะฝึกอ่านบ่อยๆนะ เด็กๆอ่านแล้วส่งคลิปมาให้ Teacher ดูกันบ้างนะคะ Teacher จะได้ชื่นใจนะคะ เด็กๆคะ นะคะเชอร์โบจะพาเด็กๆนะคะ ลองผสมคำดูค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาผสมคำพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ มีฝอฝาค่ะ บวกอยู่กับสระอา บวกกับสระโอ บวกถอถุง เอ๊ะ คำนี้จะอ่านว่าอะไรคะ เด็กๆคะอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า เรามาเขียนเป็นคำพร้อมกันนะคะ ฝอฝา เด็กๆลากฝอฝาลงมาค่ะ อ่า สระอา ลากสระอาลงมา อามาข้างๆฝอฝาเลยค่ะ ต่อไปเป็นสระอะไรคะ สระโอ อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะ ถอถุง มาอ่านพร้อมกันนะคะ ฝออาฝา โอถอโถ ฝา โถ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ อ่า เด็กๆมาดูคำต่อไปนะคะ มีสอเสือ บวกกับสระอี บวกกับดอเด็ก บวกอยู่กับสระอำค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆว่า คำนี้จะอ่านว่าอะไรนะ อ่า เด็กๆลองเขียนเป็นคำมาให้เชอโบดูก่อนค่ะ เด็กๆคะ เชอโบให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 อ่า เชอโบได้มาแล้วนะคะ นั่นก็คือสอเสือสระอี ดอเด็กสระอำ มาอ่านพร้อมกันนะคะ สออีสี ดออำดำ สีดำ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ อ่า เด็กๆทำกันได้หรือเปล่าคะ สามารถผสมคำให้เชอโบได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆผสมคำกับสระให้ Teacher โบได้ เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดของ Teacher โบได้แน่ๆเลยค่ะ พร้อมทำแบบฝึกหัดหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว Are you ready? Yes we are ไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย เด็กๆคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆเตรียมไว้หรือยังเอ่ย อ่า เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนประสมคำให้ถูกต้อง วันมาไทม์ค่ะ ให้นักเรียนประสมคำให้ถูกต้อง อ่า มาดูข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย มีฟอฝาบวกกับสระอา บวกกับสระโอ บวกถอถุง อ่า เขียนเป็นคำได้ยังไงคะ เด็กๆเห็นอะไรคะตัวนี้ ฝอฝา เห็นฝอฝา เขียนฝอ ฝา ตัวต่อไปเป็นสระอะไรคะ สระอา อาเด็กๆคะต้องเขียนขีดหน้าสระอาไหมคะ ไม่ต้องเขียนขีดนะคะ เด็กๆคะเมื่อมีพยัญชนะขึ้นมานะคะ ขีดนั้นจะหายไปนะคะ เด็กๆคะ อ่าต่อไปสระอะไรเอ่ย สระโอ เขียนสระโอค่ะ อ่าขีดข้างๆสระโอเด็กๆต้องเขียนไหมคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะว่ามีพยัญชนะอะไรอยู่คะ อ่ามีพยัญชนะถอถุงอยู่นั่นเอง อ่าเรามา สะกดพร้อมกันค่ะ ฝออาฝา โอถอโถ ฝาโถ มาดูคำที่สองค่ะ มีตัวอะไรคะ หอหีบ บวกสระอู บวกไม้มลาย บวกหอหีบอีกแล้วค่ะ เด็กๆคะ เอ๊ะคำนี้จะเขียนมาได้คำว่าอะไรนะ เห็นหอหีบ เขียนหอหีบ ตัวต่อไปสระอะไรคะ สระอู เห็นสระอู เขียนสระอู สระต่อไปค่ะ คือสระอะไรคะ สระไอไม้มาลาย อ่า ตัวต่อไปตัวอะไรคะ หอหีบ อ่า อ่านว่าอะไรคะคำนี้ อ่านพร้อมกันค่ะ หออูหู ไม้มาลายหอไห หูไห มาดูข้อที่สามค่ะ มีตัวอะไรคะ พยัญชนะอะไรเอ่ย สอเสือ บวกกับสระอี บวกกับดอเด็ก บวกกับสระอำ อ่า ตัวแรกเลยคือ สอเสือใช่ไหมคะ เขียนสอเสือเลย ตัวต่อไปค่ะคือสระอี สระอีอยู่ส่วนไหนของสอเสือคะ อยู่ด้านข้างใช่ไหมนะ อยู่ด้านล่างหรือเปล่าคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างบนสอเสือนั่นเอง เด็กๆเขียนเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นพยัญชนะอะไรเอ่ย ดอเด็ก อ่า ต่อไปสระอะไรคะ สระอำ อ่า สระอำนะคะ วงกลมต้องอยู่บนหัวดอเด็กนะคะ เด็กๆคะ อ่า เดี๋ยวก็เขียนสระอาลงไป อ่านพร้อมกันค่ะ สออีสี ดออำดำ สีดำ คำต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นั่นเอง มีถอถุง สระอือ ขอไข่ ออ่าง อาจะเขียนว่ายังไงนะ อ่า ถอถุง อ่า สระอือใช่ไหมคะ มีออ่างด้วย เด็กๆเห็น สระอือเขียนสระอือ เดี๋ยวก็มีออ่างใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นขอ ไข่ ต่อไปมีตัวอะไรคะ สระอ เขียนลงไปเลยค่ะ อ่า มาดูกันค่ะ คำนี้อ่านว่าไงนะ ถออืออถือ ขออขอ ถือขอ อีกรอบค่ะ ถออืออถือ ขออขอ ถือขอ อ่า มาดูตัวต่อไปค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ คือข้อที่ห้านั่นเอง มีสระเอ ผอพึ่ง สระอา ผอพึ่งอีกแล้วค่ะ เด็กๆค่ะ แล้วก็สระอี เอ๊ะ คำนี้จะอ่านว่ายังไงคะ เด็กๆคะ เรามาผสมคำพร้อมกันนะคะ เห็นสระเอ เขียนสระเอ เห็นผอพึ่ง เขียนผอพึ่ง ตัวต่อไปสระอะไรคะ สระอา ห้ามเขียนขีดลงไปนะคะ เพราะว่ามีพยัญชนะมาแทนที่ขีดแล้ว ต่อไปตัวอะไรคะ ผอพึ่ง ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นสระอะไรเอ่ย สระอีนั่นเองค่ะ เด็กขา อ่า อ่านพร้อมกันค่ะ เอ ผออาเผา ผออีผี เผาผี เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆค่ะ กูชอบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรียนเรื่องอะไรเอ่ย อ่า เรียนเรื่องอักษรสูง สิบเอ็ด ตัว แล้วก็สระอีก สิบสอง ตัวใช่ไหมคะ เด็กๆคะ อ่า เด็กๆอ่านดารุณบทที่เจ็ดได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กอ่านแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปมาโชว์เพื่อนๆบ้างนะคะ เด็กๆคะ อ่า สุดท้ายนี้เชื่อโบขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กู๊ดรักค่ะ